สวัสดีครับ ผมเบส เด็กชายเทพจุติ anumotami ครับ วันนี้ผมจะมาสาธยายธรรมให้กับคุณลุงยุทธศิลป์ซึ่งป่วยเป็นมะเร็งตับครับผม โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้ครับ ผมได้ทำการสาธยายธรรมโดยการโทรไปหา ได้ทำการสาธยายธรรมให้กับคุณลุงยุทธศิลป์มาครั้งหนึ่งแล้วครับ เนื่องด้วยที่ว่าคุณลุงยุทธศิลป์นั้น ต้องการที่จะให้ผมนั้นทำการอัดคลิปสาธยายธรรมมา เพื่อที่จะได้ส่งให้กับคุณลุงยุทธศิลป์ ผมก็เลยทำการถ่ายคลิปเพื่อที่จะให้ส่งไปให้กับคุณลุงยุทธศิลป์ครับ โดยผมจะท่องพระสูตรตอบดังนี้นะครับ พุทธวจนัง พระโสดาบันเป็นใคร นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้า ว่าเพราะเหตุอย่างนี้ อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชา และข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งวิชชา เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้วด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สาวกของพระอริยเจ้า ในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใสอย่างลงมั่น ไม่หวั่นไหวในองค์พระธรรม ว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใสอย่างลงมั่น ไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้ว อันได้แก่บุคคลเหล่านี้ คือ คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ เป็นสงฆ์ควรรับทักษิณาทาน เป็นสงฆ์ที่บุคคลทั่วไปจักพึงทำอัญชลี เป็นสงฆ์ที่เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สาวกของพระอริยเจ้า ในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยศีลทั้งหลาย ชนิดเป็นที่พอใจของเหล่าพระอริยเจ้า เป็นศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นศีลที่เป็นไทจากตัณหา เป็นศีลที่ผู้รู้ท่านสรรเสริญ เป็นศีลที่ทิฏฐิไม่ลูบคลำ และเป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธิ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สาวกของพระอริยเจ้าในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอย่างลงมั่น เป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ชื่อว่าเป็นพระโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน เป็นผู้มีอันจะตรัสรู้ธรรมได้ในกาลเบื้องหน้า พุทธวจนัง อริยสัจสี่อย่าง ภิกขุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อคือขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นทั้งห้าเป็นทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความจริงประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือ ตัณหาอันใดนี้ที่เป็นเครื่องนำให้มีการเกิดอีก อันประกอบด้วยความกำหนัด เพราะอำนาจแห่งความเพลิน มักทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ กามตัณหา ตัณหาในกาม ภวตัณหา ตัณหาในความมีความเป็น วิภวตัณหา ตัณหาในความไม่มี ไม่เป็น ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความจริงประเสริฐคือ ความเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความจริงประเสริฐคือ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือการดับลงเสีย การสลัดทิ้งไป ความปล่อยวาง ความไม่อาลัยถึง ซึ่งตัณหานั้นเองอันใด ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความจริงประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ความจริงประเสริฐคือ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประเสริฐ ประกอบด้วยมรรคมีองค์แปด อันประเสริฐนี้เอง องค์แปด คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ ความดำริถูกต้อง สัมมาวาจา การพูดจาถูกต้อง สัมมากัมมันตะ การงานถูกต้อง สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพถูกต้อง สัมมาวายามะ ความเพียรถูกต้อง สัมมาสติ ความระลึกถูกต้อง สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความจริงประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ พุทธวจนัง อริยมรรคมีองค์แปด ภิกขุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐนี้เอง องค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ ความดำริถูกต้อง สัมมาวาจา การพูดจาถูกต้อง สัมมากัมมันตะ การงานถูกต้อง สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพถูกต้อง สัมมาวายามะ ความเพียรถูกต้อง สัมมาสติ ความระลึกถูกต้อง สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย ความเห็นถูกต้องเป็นอย่างไร ความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุที่เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความรู้ในทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความเห็นถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย ความดำริถูกต้องเป็นอย่างไร ความดำริในการออกจากกาม ความดำริในการไม่พยาบาท ความดำริในการไม่เบียดเบียน ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความดำริถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย วาจาถูกต้องเป็นอย่างไร เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดเท็จ เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดยุยงให้แตกกัน เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดคำหยาบ เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า วาจาถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย การงานถูกต้องเป็นอย่างไร เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า การงานถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย อาชีพถูกต้องเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ละการหาเลี้ยงชีพที่ผิดเสีย สำเร็จในความเป็นอยู่ด้วยการหาเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า อาชีพถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย ความเพียรถูกต้องเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการไม่บังเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการดับเสียแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความเจริญ ความไพบูลย์ ความงอกงามยิ่งขึ้น แห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความเพียรถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย ความระลึกถูกต้องเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมในนี้ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ พิจารณาเห็นจิตในจิตทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่า ความระลึกถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย ความตั้งใจมั่นถูกต้องเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ย่อมเข้าถึงฌานที่หนึ่ง อันมีวิตกวิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารระงับลง เธอย่อมเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกเกิดขึ้น ไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะปีติจางหายไป เธอย่อมเข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เพิกเฉยอยู่ได้ มีสติมีความเป็นอยู่ปกติสุข และเพราะละสุขและทุกข์ออกเสียได้ และความดับแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน เธอย่อมเข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์และไม่สุข มีแต่สติอันบริอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย อันนี้เรากล่าวว่าความตั้งใจมั่นถูกต้อง ภิกขุทั้งหลาย นี้แลเรากล่าวว่าอริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ พุทธวจนัง ปฏิจจสมุปบาท อิทภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโสมนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา สัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรา มรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปานิโรธา สลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตะสลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส สุปายาสา นิรุชฌันติ เพราะความจางคลายดับไปด้วยไม่เหลือแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโธโหติติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุครับ ครับ ก็ขอให้ลุงยุทธศิลป์นะครับ ได้สดับคำของพระพุทธเจ้าเยอะๆนะครับ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าได้พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า เพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่าง เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงเราและพวกเธอทั้งหลายจึงมีว่าในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ และพระพุทธเจ้าก็ยังตรัสอีกว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยากเปรียบเสมือนเต่าตาบอดตามพระสูตรดังนี้ครับ พุทธวจนัง ภิกขุทั้งหลาย ถ้าสมมุติว่ามหาปฐพีอันใหญ่หลวงนี้ มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันทั้งหมด บุรุษคนหนึ่งทิ้งแอก ซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตก ลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออก ลมทิศเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ ลมทิศใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนืออยู่ดังนี้ ในน้ำนั้นมีเต่าตัวหนึ่งตาบอด ล่วงร้อยปีร้อยปี มันจะผุดขึ้นมาครั้งหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร จะเป็นไปได้ไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีผุดขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง จะพึงยื่นคอเข้าไปในรู ซึ่งอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้น ข้อนี้ยากที่จะเป็นไปได้พระเจ้าค่ะ ที่เต่าตาบอดนั้นร้อยปีผุดขึ้นเพียงครั้งเดียว จะพึงยื่นคอเข้าไปในรู ซึ่งอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้น ข้อนี้ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกันที่ใครๆจะพึงได้ความเป็นมนุษย์ ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกัน ที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะบังเกิดขึ้นในโลก ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกัน ที่ธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วจักรุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้ว ภิกขุทั้งหลาย แต่ว่าบัดนี้ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้ว ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะจักบังเกิดขึ้นแล้วในโลก และธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้ว ก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พวกเธอพึงกระทำโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับแห่งทุกข์ นี้หนทางให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด ครับ พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสว่าให้รู้ถึงและแทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่างนะครับ ขอให้คุณลุงยุทธศิลป์นะครับ ได้สดับคำสอนของพระพุทธเจ้า และให้ถึงซึ่งนิพพานนะครับผมสำหรับวันนี้ผมได้สุชาติ เทพจุติ anumotami ขอกล่าวอนุอนุโมทนาสาธุครับขอบคุณมากครับ